แหลงไหรเตือนนะครับ แพทย์ฝากเตือนมานะครับ กลุ่มเสี่ยงนะครับ ที่ไม่สมควรจะรับประทานทุเรียนในช่วงทุเรียนนะครับ คือกลุ่มที่ 1 ครับ คือกลุ่มที่ว่าบอบบางไม่มีตังค์ไปซื้อนะครับ จะไปลักขโมยก็เกิดคดีอาญาได้นะครับ กลุ่มที่ 2 ครับ อันนี้ก็ห้ามเหมือนกันครับ กลุ่มที่ไม่มีมีดปอกนะครับ เพราะเป็นอันตราย เพราะว่ามันจะตำมือได้นะครับ <laughs> กลุ่มที่ 3 สำคัญที่สุดครับ กลุ่มนี้เสี่ยงมากที่สุดครับ คือกลุ่มที่ว่าไปรับประทานใกล้ๆ กับคนที่ว่าชอบทุเรียนด้วยกันครับ มันจะเกิดปัญหาคือว่าจะแย่งชิงกินทุเรียนครับ จะทำให้เกิดการทะเลาะวิวาท และทำให้เกิดการบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตได้นะครับ <laughs> สามข้อ แหลงไหรเตือนกันแล้วพี่น้องครับ มีผัวกับเมียครับ ไปกินร้านอาหารแห่งหนึ่งครับ เนื่องจากว่าเป็นวันครบรอบวันแต่งงานนะครับ ฝ่ายผัวก็สั่งอาหารมาเต็มโต๊ะ เมียก็สั่งมาเต็มโต๊ะครับ พอกินเสร็จครับ ผัวจะเช็คบิลครับ เช็คบิลว่า น้องเช็คบิลหน่อย ผู้หญิงก็มาเลยครับ ถือบิลมาให้ ก็ยื่นให้ฝ่ายชายครับ ยื่นให้ฝ่ายชาย ฝ่ายชายก็พอแลบิลปุ๊บก็ยื่นให้ฝ่ายหญิง ให้คนเป็นเมียครับ แล้วเมียก็ว่า เอ้า พี่ ทำไมพี่ไม่จ่ายบ้างเลยอะ ทำไมหนูต้องจ่ายทุกที แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ครบรอบวันเกิด ครบรอบวันแต่งแล้วนะ ของขวัญสักชิ้นก็ไม่มีเลย เป็นเพราะอะไร ไอ้เด็กเสิร์ฟกับเด็กเสิร์ฟก็ โอ้ พี่ เป็นอย่างนี้ด้วยเหรอ แฟนพี่อะ ไอ้ผัวหญิงว่าเนี่ย ก็ใช่ไง ก็เป็นอย่างนี้แหละ เป็นมาตลอดเลย ไอ้ฝ่ายชายก็กระอึกกระอักใจครับ บอกเมียว่า นี่คุณ ถามจริงๆ เหอะ ตังค์ทุกวันเนี้ย ผมเคยได้ใช้ไหม ตั้งแต่แต่งงานกับคุณมาเนี่ย ทั้งเงินเดือนทั้งบัญชีอยู่ที่คุณหมด แล้วจะให้ผมจ่ายได้ไงอะ ส่วนเมียก็ตอบว่า เออ จริงไป ฉันลืมไป ต้องขอโทษด้วยนะคะ <laughs> แหลงไหรเตือนลาพี่น้องครับ ไปต่างจังหวัดครับ ผมกับเพื่อนไปต่างจังหวัดครับ พอดีก็รู้สึกว่าเจ็บพุงเยี่ยวครับ เฮานอนครับ เพื่อนว่าการลงจอดเยี่ยว แต่มันก็เฮานอนแล้ว ก็ว่าเข้าห้องน้ำสักเดียว พอสักพักครับ เพื่อนวิ่งมาเลย ไอ้เพื่อน ไอ้เพื่อน มันดีจริงปั๊มนี้วะ เออ บริการดีวะ มันมียาแก้ง่วงกันในห้องน้ำวะ ไอ้เราก็เอะใจว่า เออ เขาบริการดี มันเป็นพันพรือวะ เดินไปแลครับ ไปถึงครับ ลูกกรูดครับ ติดกบขวานเป็นแว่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 นครับ เพื่อนผมมันกินหมด <laughs> อาโรมันก็ใส่โถเยี่ยว <laughs> แหลงไหรเตือนครับพี่น้องครับ ตาข้างบ้านครับ แกไปหาหมอครับ อันดับแรกก็ทำประวัติก่อนครับ อันดับแรกก็ไปทำอะไรครับ คือไปวัดส่วนสูงก่อนครับ วัดส่วนสูงนะครับ ทีนี้ก็ไปชั่งน้ำหนักครับ พอชั่งน้ำหนักมันเกิดปัญหาครับ คุณหมอเนี่ย อ้าว คุณตาถอดรองเท้าแล้วก็ชั่งนะ ก็คุณตาก็คือ ก็ตามหมอสั่งครับ ก็คือถอดรองเท้าแล้วก็ชั่งเลยครับ แล้วทีนี้หมอถามมาเนี่ย คุณตาน้ำหนักเท่าไหร่คะ คุณตาเนี่ย 3 ขีดครับว่ะ <laughs> หมอว่าไหน 3 ขีดยังไง ไปดู อ๋อ คุณตาครับ ถอดรองเท้าเอาไปชั่งครับ <laughs> ว่าทำไม 3 ขีด แหลงไรเตือนกันแล้วพี่น้องครับ ถ้าวิ่งเพื่อสุขภาพนะ คุณหมอบอกว่าวันหนึ่งประมาณ 20 นาทีถึง 30 นาทีครับ มันจะดีต่อสุขภาพนะครับ ทั้งเช้าทั้งเย็น แล้วแต่ใครจะออกกำลังกายครับ แต่ว่านะครับ เมียผมบอกว่าเนี่ย ถ้าวิ่งให้ดี ไม่ต้องไปวิ่งปานนั้นแล้ว วิ่งแล้วได้เบี้ย ให้วิ่งทุกวันที่ 1 กับวันที่ 16 และสำคัญนะ ข้อสำคัญนะ ให้วิ่งทั้งบนทั้งล่างกัน <laughs> คนละเรื่องกันเลย แหลงไรเตือนกันแล้วพี่น้องครับ ตั้งแต่ได้เบี้ยเงินดิจิมอนที่รัฐบาลแจกครับ คนละเบิ้ล คนละเบิ้ลครับ พี่น้องรู้ไหมครับ แถวบ้านผมกัน แต่ละคนครับ ออกรถ คนหนึ่งออกรถสองคัน สองคันเป็นนะครับ ตอนนี้ครับ รู้ไหม หมู่บ้านผมนะ มีรถทุกคนเลยครับ และมีลุงหนึ่งครับ ผมถามว่าเนี่ย ลุง ได้เงินดิจิมอนมา 10,000 เนี่ย ได้รถกี่คัน ลุงบอกว่าเนี่ย อ๋อ ได้สองคัน ก็ได้รถดีกับลอตเตอรี่อะลูก